ครั้งที่ 159
ทีนี้ตะกี้กล่าวว่าการเจริญสตินั้นเจริญอย่างไรตะกี้ดิฉันถามอาจารย์นะฮะ ว่าเจริญอย่างไร
ถ้าถามดิฉันที่นี่และดิฉันเรียนให้ทราบที่นี่ก็ไม่ต้องไปสำนักปฏิบัติ ก็เข้าใจได้ ทีนี้เมื่อจะไปข้อปฏิบัติของสถานที่นั้นนะคะสอนให้ทำอย่างไรจึงทำให้รู้ลักษณะของสติ เพราะเหตุว่าที่นี่ไม่ใช่สำนักปฏิบัติที่จำกัดเป็นสำนักวิปัสสนาแต่ท่านผู้ฟังก็อาศัยการฟัง การพิจารณาธรรมะและถ้าสามารถจะเข้าใจลักษณะของสติได้ท่านก็เจริญสติปัฏฐานได้
คืออันนี้ก็คิดว่าดิฉันพูดแทนในสหธรรมด้วยกันนะคะคือว่ามิตรด้วยกันเนี่ยจะไปเข้าห้องกรรมฐานแต่เมื่อมาฟังอาจารย์บอกว่าไม่จำเป็นต้องเข้านะคะดิฉันก็คิดว่าการเข้าห้องกรรมฐานเนี่ยก็ต้องไปอาศัยอาจารย์ที่กำลังจะให้ความรู้ความเข้าใจต่อไปเหมือนกันแหละค่ะเพราะดิฉันเองก็มีความรู้ความเข้าใจอย่างน้อย อันนี้ก็การที่พูดนี่ก็เพื่อจะเป็นการถามท่านอาจารย์ให้อาจารย์ช่วยตอบให้ผู้ จะเข้าห้องกรรมฐานฟังด้วย
ไม่ใช่ตอบให้ผู้เข้าห้องกรรมฐานนะคะ ท่านที่เข้าใจลักษณะของสติ ท่านก็เจริญสติปัฏฐานกัน เป็นปกติ ไม่ใช่ว่าจะชี้แจงสำหรับผู้ที่จะไปเข้าห้อง เพราะเหตุว่าในพระไตรปิฎกไม่มีเรื่องของการไปสู่สำนักปฏิบัติที่เป็นห้องเล็กๆพระภิกษุท่านจะไปที่ไหนก็ได้ และท่านก็เป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติ ถ้าสติไม่เริ่มระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้เมื่อไหร่จะรู้ชัดได้ล่ะคะ
จริงอยู่อันนี้เท่าที่อาจารย์พูดก็ถูกค่ะถูกโดยที่ลักษณะที่ว่าบุคคลพอจะเข้าใจมาบ้างเหมือนกับบุคคลที่อ่านหนังสือพอเป็นมาบ้างแล้ว แต่สำหรับผู้ที่อ่านหนังสือไม่เป็นดิฉันก็คิดว่ายังยากอยู่ เพราะฉะนั้น ดิฉันอยากจะพูดในฐานะที่ว่าอดีตเคยไปเข้าห้องกรรมฐานนะฮะเพราะว่าเคยไปเข้าห้องกรรมฐานกับที่ไม่เคยเข้าห้องกรรมฐานความรู้สึกในการมีสตินั้นรู้สึกว่าต่างกันมาก และขณะที่ไปเห็นปัจจุบันอารมณ์ชัดในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งหรือเกิดความระลึกในสติขึ้นมาได้ ความรู้สึกในการระลึกรู้อย่างนี้จึงมีความรู้สึกว่าแหมเมื่อเราอยู่ข้างนอกเราก็รู้เหมือนกันแต่มันไม่ใช่รู้อย่างนี้ แต่ทำไมไปอยู่ในห้องกรรมฐานจึงรู้อย่างนี้ก็เห็นคุณประโยชน์ในการที่เข้าห้องกรรมฐานว่าการที่เราอยู่นอกห้องกรรมฐานเนี่ยมันมีอารมณ์ภายนอกเนี่ยมากมายเหลือเกินจนเราไม่สามารถจะกลับไปย้อนดูอารมณ์ภายในใจของเราได้ เป็นเหตุให้จิตเนี่ยออกไปนอกไปดูรูปอารมณ์ข้างนอกหมดไม่ได้ตีย้อนกลับเข้ามาดูในจิตของเราเอง เพราะเหตุนี้ดิฉันจึงมาคิดว่าสมัยที่ไปเข้าห้องกรรมฐานแล้วจิตที่ถูกปิดบังเหลืออยู่แต่ภายในอารมณ์ภายนอกไม่เข้ามากระทบแล้วเหลือแต่อารมณ์ภายในขณะนั้นจิตก็ไปจับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งได้ชัดเจนจึงเห็นว่าการเข้าห้องกรรมฐานนี้มีประโยชน์อย่างนี้ ถ้าไม่ฉะนั้นแล้วการไม่เข้าห้องกรรมฐานของเราแล้วก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยในชีวิตนี่เป็นประโยชน์ที่เป็นความคิดที่ฉันได้มาจากการเข้าห้องกรรมฐานค่ะดิฉันจึงขอความเห็นอันนี้มาให้แก่สหมิตรธรรมด้วยกันฟังว่าการเข้าห้องกรรมฐานดิฉันเห็นประโยชน์เป็นอย่างนี้ค่ะจึงมานึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่าการที่พระองค์ให้อยู่ตามเคหสถานหรือบ้านเรือนร้างนี้เพราะเป็นอารมณ์โดดเดี่ยวและไม่กังวลหรือยุ่งต่ออารมณ์ใดๆภายนอกจึงสามารถรู้อารมณ์ปัจจุบันได้ชัดเจน อันนี้ก็เป็นความจริงสำหรับผู้ที่ ปฏิบัติหรือเข้าไปถึงความจริงแล้วก็เข้าใจถูกต้องแต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เข้าการปฏิบัติเลยอึกอักปุ๊บปั๊บจะให้รู้เลยดิฉันก็คิดว่าอาจจะยากอยู่ ถึงแม้ปัจจุบันนี้ดิฉันก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าขณะนี้เป็นปัจจุบันอารมณ์สติสัมปชัญญะอะไรจะเกิดดิฉันก็พอจะจับได้นี่สำหรับดิฉันนะฮะว่าขณะนี้อกุศลมูลกำลังเกิดขึ้นหรือขณะนี้กุศลมูลกุศลกำลังเกิดขึ้นแล้วที่เรา สติระลึกอยู่ได้รู้ความรู้สึกก็เคยจับอยู่เสมอเหมือนกันอันนี้ก็เป็นในหนึ่งที่ได้เคยเข้าห้องปฏิบัติมาได้เอามาจากห้องปฏิบัติมาเป็นหลักฐานแต่ทีนี้สำหรับผู้ที่อยู่ข้างนอกอีกที่ไม่ได้ปฏิบัตินั้นน่ะยังอีกมากมายก่ายกอง อาจจะว่าเขาไม่รู้เขาก็ว่าเขารู้แต่จะว่าเขารู้เขาก็ยังไม่เข้าใจชัดเจนเพราะนั้นเหตุนี้แหละฮะดิฉันจึงเห็นว่าการไม่เข้าห้องกรรมฐาน จะรู้ได้ก็สำหรับบุคคลที่เป็นอุคติตันยูหรือบุคคลที่มีปัญญาที่ใกล้จะหลุดพ้นหรือบารมีเปี่ยมแล้วอันนี้ก็เป็นในหนึ่งที่ฉันไม่ขอคัดค้านนะฮะแต่สำหรับดิฉันเป็นปัทภปรมาบุคคลก็มีความเข้าใจว่าจำเป็นต้องเข้าห้องกรรมฐานมากกว่าค่ะ
และเจริญยังไงถึงได้รู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ได้
ขณะนี้นะฮะ แต่ขณะนี้ไม่ได้กล่าวว่ากำลังดูเอามากล่าวหมายถึงว่าขณะที่ฉันเคยได้ประสบปัจจุบันโดยชัดเจนเป็นสันสติขาด นะฮะจึงเห็นชัดลงไปว่าการเห็นโดยลักษณะสันสติขาดนี้แหละจึงมารู้เงื่อนต้นและเงื่อนปลายแห่งสังสารวัฏที่เราได้เวียนว่ายตายเกิด อันนี้เป็นหลักหนึ่งนะฮะถ้าหากว่าไม่เห็นหรือว่ารู้เนี่ยอย่างคำพูดที่ว่ารู้จริงอยู่ แต่ส่วนมากคนเรา จะรู้ในเรื่องราวอื่นๆมากกว่าคือสมมุติว่าสติจิตกำลังอะไรเกิดกุศลจิตเกิดเขาก็ไม่ทราบว่ากุศลจิตนี้เกิดขึ้นแล้วกับเราจะเป็นคุณหรือเป็นโทษอย่างนี้เขาก็ไม่ทราบ นะฮะหรือกุศลจิตอันนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรได้เป็นอารมณ์หรือเพราะการทำอะไรในขณะนั้นมีอะไรเป็นอารมณ์ปัจจุบันจึงได้เกิดมหากุศลจิตขึ้น หรือขณะนี้กำลังทำอะไรอกุศลจิตจึงเกิดขึ้น บุคคลผู้ที่ไม่เคยเจริญสติย่อมไม่เข้าใจชัดเจนในอารมณ์ปัจจุบัน และยิ่งไปกว่านั้น ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สามารถจะมีสติไประลึกรู้ตามทันได้ ก็ยังแถม ตามไปด้วยเลยเหมือนโจรผู้ร้ายเข้ามาในบ้านเราก็มาดึงเอาเราไปด้วยเราก็เลยไปด้วยเลยนี่เรียกว่าเราขาดสติสัมปชัญญะ แต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะผู้ร้ายเข้ามาผู้เฝ้าประตูก็ย่อมรักษาประตูหรือรู้ว่าเนี่ยขณะเนี้ยผู้ร้ายเข้าบ้านแล้วนายประตูดีนายประตูก็คือสตินั่นเองเมื่อสติดีนายประตูเฝ้าสติดีอยู่แล้วโจรจะเข้ามา สติสัมปชัญญะก็ไม่ยอมให้เข้ามีหน้าที่คอยประหารอย่างเดียว คือเรียกว่านี่เป็นผู้รู้แล้วแต่ผู้ไม่รู้นั้นก็คงไม่มีโอกาสที่จะไปฆ่าหรือจะ ไปเผาผลาญให้พวกผู้ร้ายออกไปได้ อันนี้ก็เป็นในของไอ้พวกกิเลสนะฮะ ตอนนี้ถ้าพวกที่ไม่เข้ากรรมฐานนี่ฉันว่ายากค่ะ ยากมากเพราะฉะนั้นดิฉันเห็นว่าคุณประโยชน์ในการเข้าห้องกรรมฐานเนี่ยมีประโยชน์มากเหลือเกินเท่าที่ฉันได้ผ่านมานะคะนี่เอาความรู้สึกที่จิตใจมาพูดให้ฟังค่ะ เพราะงั้นดิฉันก็นึกคัดค้านที่อาจารย์พูดว่าไม่ต้องเข้าห้องกรรมฐาน ดิฉันจึงมาเปรียบเทียบว่าถ้าไม่เข้าห้องกรรมฐานแล้วก็เปรียบเหมือนกับโรงเรียนเนี่ย ถ้าการสร้างโรงเรียนไม่มีประโยชน์คนทั้งหลายก็ย่อมไม่สร้างโรงเรียนหรือถ้าการไม่สร้างห้องกรรมฐาน ให้เกิดขึ้นหรือห้องกรรมฐานเกิดขึ้นแล้วแต่ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรแล้วผู้สร้างก็คงไม่ริเริ่มที่จะสร้างกันเพราะคนหนึ่งหนึ่งจะต้องสร้างสำนักนี่หมดทุนเป็นแสนๆนะคะ 3-4 แสน 5 แสน 6 แสนก็มีค่ะเท่าที่ฉันปรากฏพบมา เพราะงั้นถ้าไม่เป็นประโยชน์ผู้สร้างก็คงไม่ได้มหากุศลจิตอะไรมากมาย ก็ให้ผู้สร้างเนี่ยก็เห็นประโยชน์อย่างยิ่งจึงจะสร้าง หลักอันนี้ค่ะ
ในพระไตรปิฎกมีท่านผู้ใดสร้างสำนักปฏิบัติสำหรับฆราวาสบ้างคะ ครั้งโน้นนะคะพระธรรมไม่คลาดเคลื่อนเลย ถ้าการเจริญสติปัฏฐาน จะต้องทำอย่างนั้นแล้วทำไมไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกเลย ว่าฆราวาสจะต้อง ไปจำกัดสถานที่หรืออะไรอะไรหรือแม้ภิกษุพระผู้มีพระภาคก็ไม่ได้ทรงมี ข้อบังคับกฎเกณฑ์ว่าจะต้องเจริญอยู่ในห้อง ขอคำอธิบายตอนนี้ด้วย
ถ้าในครั้งพุทธกาลไม่มีเรื่องการเข้าห้องกรรมฐานนะคะเพราะว่า แต่ดิฉันเคยศึกษา ในพระสูตรหรือเคยดูในหลักพระสูตรเช่น พระนางอุบลวรรณาเถรี สมัยที่ออกไปปฏิบัติยังกลางป่านั้นน่ะทำไมจึงต้องออกไปอยู่ป่าโดยตนของตนเองคนเดียวจนกระทั่งถูกนายมานพได้ทำคุรุกรรมอันหนักให้เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าการออกปฏิบัติ ก็ต้องออกให้ห่างจากหมู่คณะใช่ไหมคะเพราะว่าการออกจากหมู่คณะเนี่ยก็เพื่อจะสร้างปรมัตถประโยชน์หรือได้ปัจจุบันอารมณ์นั่นเองเพราะว่าถ้าเราอยู่ในหมู่คณะด้วยกันแล้วการจะได้ปรมัตถประโยชน์หรือปัจจุบันอารมณ์เนี่ยมันเป็นของยากค่ะ มันจะได้แต่บัญญัติอารมณ์เป็นพื้นฐานเพราะว่าปัจจุบันอารมณ์ จะต้องมีสติสัมปชัญญะ แต่ว่าในการที่เราอยู่กับหมู่คณะหรือคุยสังสรรค์กันตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นบัญญัติอารมณ์ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ฉันเห็นว่าเพราะงั้นถ้าสำหรับดิฉันเองนะคะดิฉันคิดว่าการเข้าห้องกรรมฐานเนี่ยคิดว่ามีประโยชน์มาก ดิฉันส่งเสริมนะคะ เพราะว่าเคยไปเข้ามาแล้วก็เห็นคุณประโยชน์ในการเข้าห้องกรรมฐาน หรือการไปจับแต่กับจับปัจจุบันอารมณ์ได้ จนกระทั่งมีสติสัมปชัญญะมีกำลังแข็งแรงขนาดรู้ช้ารู้เร็วนี่สติสัมปชัญญะเขาก็มีกำลังในตัวเขานั่นเองจนกระทั่งจับในขณะปัจจุบันอารมณ์เนี่ยคนที่ใครก็ว่าเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยจะต้องค่อยๆค่อยๆขึ้นบนเส้นลวดก่อนที่ขึ้นบนเส้นลวดเนี่ยจะต้องประคับประคองจิตให้ตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาย่อมเป็นของยากแต่ผู้ที่เดินเจริญสติปัฏฐานมีกำลังดีแล้วก็รู้สึกว่าไม่ยากอะไรเลย พอขึ้นปั๊บก็ขึ้นได้เลยเดินได้เลยคือว่าอันนี้อะไรเกิดอกุศลจิตเกิดก็มีหน้าที่กำหนดดูปัจจุบันอารมณ์นั่นเองอันนี้สำหรับผู้ที่เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่ยาก แต่ผู้ที่ไม่เข้าใจก็รู้สึกว่ายากมากค่ะ เพราะว่าการจะเข้าถึงปัจจุบันอารมณ์ก็ต้องเห็นถึง ไตรสรณาคมนะฮะแต่เรียกว่าเห็นลักษณะอารมณ์ของเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อย่างนี้คือเห็นในขณะสันสติอารมณ์นั้นขาดลงไป ถ้าผู้เห็นเข้าถึงขั้นเห็นขาดโดยสติสัมปชัญญะขาดลงไปทั้งผู้ดูผู้ทั้งผู้ไล่และทั้งผู้ดูในขณะปัจจุบันอารมณ์อันเดียวกันแล้ว ผู้ดูนั้นเองก็จะรู้เงื่อนต้นและเงื่อนปลายของสังสารวัฏที่ว่าชาติภพชาติได้มาแล้วกี่ร้อยชาติพันชาติหรือว่าที่เราไม่เคยรู้เลยว่ามาจากไหน สันสติเหรอฮะคือการกำหนดดูนามอะไรนามหนึ่งนั่นแหละค่ะ หรือคุณจะกำหนดดูรูปก็ได้การกำหนดดูรูปนามนั่นแหละค่ะเป็นอารมณ์อ่ะเพราะว่าขณะกำหนดดูนั่นน่ะ ผู้ดูอ่ะสมมติว่าจะดูรูปก็ได้นะคะขณะดูรูป ผู้ที่ดูรูปนั้นน่ะเมื่อดูไปแล้วก็จะต้องรู้ว่ารูปที่ดูเนี่ยมีนามอยู่เพราะเราเนี่ยมีทั้งนามทั้งรูป เพราะว่าสมมติว่าทุกข์กำลังปรากฏเกิดขึ้นกับรูปยืนดิฉันอยากนั่งดิฉันก่อนจะรู้ก่อนจะลงไปนั่งหรือไปยืนเนี่ยไปเดินเนี่ยดิฉันต้องจิตคือนามธรรมอารมณ์เนี่ยมันมีอยู่ในตัวแล้วก็จะต้องกำหนดรู้ถึงนามด้วยคือขณะดูรูปเนี่ยก็รู้ถึงนามด้วยแต่อันนี้ก็อาศัย สติสัมปชัญญะที่มีกำลังดีจึงจะสามารถรู้ในขณะสันสติของปัจจุบันได้ชัดเจน การเสวยอารมณ์ของเราผู้มีปัญญาไปจับพิจารณาได้อารมณ์อย่างนี้แล้วจะเห็นความจริงว่าไอ้การเจ็บปวดทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่เราพอรู้ว่าไม่ใช่เราแล้วเหมือนไฟไหม้บ้านเนี่ย ถ้าไฟไม่ได้ไหม้บ้านเราเราจะเดือดร้อนอะไรเล่าเราก็ยืนดูที่ไฟไหม้นั้นเสียสบายไม่เห็นเดือดร้อนอะไรแต่ถ้าไฟไหม้บ้านเราเราย่อมเดือดร้อนเป็นแน่แท้ อันนี้เป็นความจริงนะฮะนี่แหละฮะเพราะว่าฉะนั้นการกำหนดทุกข์หรือสุขหรืออุเบกขาเวทนาทั้งหลายก็ตามเพื่อกำหนดรู้สภาวะความจริงตะกี้พูดถึงสภาวะ นี่แหละการเข้าไปกำหนดเห็นความจริงสภาวะของรูปนามใดที่เป็นทุกข์หรือสุขก็ตามเมื่อเห็นชัดลงไปแล้ว ความชัดในสภาวะนั้นแหละจะไม่ดิ้นรนเดือดร้อนแล้วก็ชัดแจ้งลงไปในสภาวะและการจะถอนอุปาทานขันธ์ที่ยึดมั่นมานานแล้วก็จะหลุดได้ตอนที่เราเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนเราไม่ใช่ของเรานี่เอง
ท่านก็สรรเสริญสำนักปฏิบัติว่าได้ผล ท่านรู้สภาวะประจักษ์สันตติขาด ประจักษ์สันตติขาดนั้นก็เป็นวิปัสสนาญาณะขั้นอุทยพยญาณ ที่ท่านรู้สภาวะประจักษ์สันตติขาดนั้นก็เพราะข้อปฏิบัติคือ ท่านเดินหรือยืนหรือนั่งหรือนอนจนเมื่อยแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถเพราะรู้ว่าเป็นทุกข์ และท่านก็ยังกล่าวว่า ถ้าสำนักปฏิบัติไม่ได้ผลก็คงจะไม่มีใครสร้างเงินเป็นแสนแสนล้านล้าน และท่านก็ยังกล่าวว่าการเข้าห้องกรรมฐานหรือว่าเข้าห้องปฏิบัติ เข้าสำนักปฏิบัตินั้น เหมือนกับการที่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าโรงเรียนจึงจะรู้สภาวธรรมได้ ซึ่งจะขอให้ท่านพิจารณาเป็นข้อๆนะคะ สำหรับข้อคิดที่หนึ่ง ก็คือคำกล่าวที่ว่า ถ้าสำนักปฏิบัติไม่ได้ผล ก็คงจะไม่มีใครมีศรัทธาเสียเงินสร้าง การที่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใด มีศรัทธามีความคิดมีความเชื่ออย่างหนึ่งอย่างใดแล้วก็เสียเงินเสียทองกันไปเป็นล้านล้านเป็นแสนแสนนั้นควรจะยึดถือ เงินทองที่เสียไปเพราะความคิดความเห็นความเข้าใจนั้นๆเป็นเครื่องวัดข้อปฏิบัติว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ถูกได้ไหม ซึ่งในพระไตรปิฎกพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคยยกเรื่องเงินทองขึ้นเป็นเครื่องตัดสินข้อปฏิบัติเลย เพราะเหตุว่า ไม่มีใครที่มีความคิดความเชื่อถูกต้องเหมือนกันหมดแม้ว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ประสูติและตรัสรู้และได้ทรงแสดงธรรมแล้วแต่แม้กระนั้นความคิดความเชื่อความศรัทธาของคนก็ยังแตกแยกออกมากมาย และไม่จำกัดแต่เฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ในพระไตรปิฎกจึงไม่มีพยัญชนะที่ว่าให้สาวกพิจารณาว่า บุคคลใดมีศรัทธามีความเชื่อเสียเงินที่จะทนุบำรุงหรือจัดสร้างที่หนึ่งที่ใดขึ้น ก็ให้ถือว่า เป็นการกระทำที่ได้ผลหรือมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ตัดออกไปได้ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว ธรรมะของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุกับผล แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งอื่นซึ่งเป็นเครื่องวัด สำหรับข้อคิดประการที่สอง ที่ท่านผู้นั้นใช้คำว่า ห้องกรรมฐาน ห้องปฏิบัติ หรือสำนักปฏิบัติหรือโรงเรียน ในครั้งที่พระผู้มีพระภาค ยังไม่ปรินิพพาน มีสำนักของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสำนักสงฆ์ ใช้คำว่าสำนักปฏิบัติหรือเปล่า ใช้คำว่าสำนักปฏิบัติของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าสำนักปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์หรือเปล่าคะหรือใช้แต่คำว่าสำนักพระผู้มีพระภาค สำนักพระสงฆ์ อย่างพระวิหารเวรุวันพระวิหารเชตวันพระวิหารนิโครธารามสำนักของพระผู้มีพระภาคสำนักสงฆ์ แม้ว่าจะไม่ได้ใช้คำว่าปฏิบัติแต่ว่าท่านปฏิบัติธรรมะหรือว่าไม่ได้ปฏิบัติ หรือว่าต้องมีสำนักพิเศษต่างหากที่เป็นเฉพาะสำนักปฏิบัติเป็นห้องปฏิบัติเป็นห้องกรรมฐาน แต่ว่าปกติของท่านท่านเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยเป็นปกติในชีวิตประจำวันไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนและสำนักก็คือที่อยู่นั่นเองท่านจะอยู่ที่ไหนก็ได้ที่นั่นก็เป็นสำนักของท่านเป็นที่อยู่ของท่านและท่านก็ประพฤติปฏิบัติธรรมะ ก็คือการเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติในชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้คำว่าสำนักปฏิบัติเพราะเหตุว่าถ้าใช้อย่างนั้นก็จะทำให้แยกความหมายว่าสำนักเฉยๆไม่ได้มีการปฏิบัติแต่เฉพาะบางแห่งบางสถานที่จึงจะเป็นสำนักปฏิบัติ นี่ก็จะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไป และอีกประการหนึ่งข้ออ้างของท่านที่ว่า มีความจำเป็นที่จะต้องไปสู่สำนักปฏิบัติ เหมือนกับทางโลก การที่จะรู้อะไรก็จะต้องเข้าโรงเรียน ต้องไปเรียนที่โรงเรียน ขอให้ทราบว่า วิชาทางโลก ที่ต้องมีโรงเรียนนั้น เพราะเหตุว่าเป็นวิชาที่จำกัด แต่ละวิชาไปว่าเป็นสถาบันหรือว่าเป็นสถานที่สำหรับศึกษาวิชาอะไร แต่ว่าการศึกษาในพระพุทธศาสนานั้นกว้างกว่านั้นมาก โลกทั้งโลก ทุกโลกเป็นโรงเรียน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในมนุษย์โลก ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือว่าสวรรค์ชั้นอื่นๆจนกระทั่งถึงพรหมโลกท่านก็ต้องเป็นผู้ศึกษาจึงจะสามารถรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้ โรงเรียนของ พระพุทธศาสนาที่จะทำให้ผู้ศึกษาเป็นพระอริยบุคคลนั้นไม่ใช่จำกัดสถานที่ที่หนึ่งที่ใดแต่ว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามท่านก็เป็นผู้ศึกษาโลกคือโลกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพื่อการรู้แจ้งเพื่อการละความไม่รู้ซึ่งมีเป็นปกติ ถ้าสติไม่เกิดขึ้นสติไม่ระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปตามความเป็นจริงขณะนั้นท่านไม่ใช่ผู้ศึกษาไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม และถ้าท่านรู้แจ้งแล้วท่านก็แจ้งตลอดทั้งโลกรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงโดยไม่จำกัดว่าท่านจะรู้แคบๆเพียงที่เดียวหรือว่าเพียงโลกเดียวแต่ท่านจะรู้โลกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีข้อความในพระไตรปิฎกที่ว่าการที่ผู้หนึ่งผู้ใด จะศึกษาโลกเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเจริญสติแล้วก็จะต้องไปเข้าโรงเรียนหรือว่าจะต้องไปสู่สำนักปฏิบัติ ในครั้งพุทธกาลผู้ที่เจริญสติปัฏฐานเป็นพระอริยบุคคล มีทั้งผู้ที่เป็นฆราวาสและเป็นบรรพชิต ถึงแม้ว่าผู้ใดจะเห็นว่าชีวิตของฆราวาสนั้นยากแก่การที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม ยากแก่การที่สติจะระลึกรู้ลักษณะของนามและรูป บ่อยๆเนืองๆท่านผู้นั้นมีศรัทธาที่จะเจริญสติปัฏฐานดำเนินมรรคมีองค์แปดในเพศของบรรพชิตท่านละอาคารบ้านเรือนแล้วไปสู่สำนักพระผู้มีพระภาคหรือสำนักสงฆ์ ซึ่งสำนักของพระผู้มีพระภาคและสำนักสงฆ์นั้นไม่มีข้อปฏิบัติที่ให้จำกัดอยู่เฉพาะสถานที่ที่เป็นห้องปฏิบัติโดยที่ไม่ให้ออกไปที่ไหนเลย เพราะเหตุว่าสำนักของพระผู้มีพระภาคนั้นต้องเป็นสำนักที่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยซึ่งพระวินัยปิฎกยังครบถ้วนสมบูรณ์ที่ทุกท่านจะตรวจสอบได้ และพระธรรมวินัยนั้นไม่เคยจำกัดเลยว่าจะไม่ให้บุคคลไหนไปที่ไหนให้อยู่แต่เฉพาะในห้องจึงจะเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมะ เพราะฉะนั้นธรรมะของพระผู้มีพระภาคนั้นไม่ได้จำกัด บุคคลใดก็ได้ที่ได้ฟังธรรมะ ตั้งแต่พระราชามหาอมาตย์ไปจนกระทั่งถึงทาสกรรมกร ธรรมะอุปมาดุจแสงสว่างที่ส่องไปทั่วถึงผู้ใดที่มีความเข้าใจธรรมะก็ประพฤติปฏิบัติธรรมะได้ โดยที่ว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องสละเพศฆราวาส และถึงแม้ว่าสละแล้วไปสู่เพศบรรพชิตก็ประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัย โดยที่ว่าไม่มีกฎเกณฑ์ข้อบังคับจำกัดสถานที่หรือว่าไม่ให้ประกอบกิจการงานใดๆเลย ท่านผู้ฟังท่านนั้นก็ได้ยกตัวอย่างพระอุบลวรรณาเถรี เป็นข้ออ้างว่าในครั้งพุทธกาลก็มีสำนักปฏิบัติเหมือนกัน สำหรับในวันนี้ก็จะขอกล่าวถึงเรื่องพระอุบลวรรณาเถรี ตามข้อความในพระธรรมปทัตกถา ซึ่งเป็นอรรถกถาขุททกนิกายคาถาพระธรรมบทให้ท่านได้พิจารณาชีวิตของบุคคลในครั้งพุทธกาลตั้งแต่ต้นทีเดียว ก่อนที่จะได้เป็นพระอรหันต์จนกระทั่งได้เป็นพระอรหันต์